ครับกลับเข้าสู่ช่วง Wisdom Talk นะครับ ช่วงนี้จะมาพูดกันถึงเรื่องของนโยบายรับจำนำข้าว ซึ่งนักวิชาการหลายๆท่านก็ออกมาบอกแล้วว่ามันไม่ใช่การรับจำนำกลายเป็นการเข้าไปแทรกแซงตลาด ซึ่งจริงๆควรจะทำให้ให้เอกชนเขาค้าขายกันอย่างเสรีนะครับ อาจารย์ครับจริง ๆ แล้วอาจารย์มองผลกระทบของนโยบายรับจำนำข้าวนี้อย่างไร เราเคยคุยกันมาบ้างแล้ว แต่ว่ารัฐบาลก็ยังดื้อดึงทำกันอยู่จนถึงวันนี้ แถมจะเดินหน้าต่อด้วย
ครับคือประเด็นแรกเลยเนี่ยนะฮะผมคิดว่าที่ทางอาจารย์อนุวัฒน์ได้พูดถึงเนี่ยนะว่าการรับจำนำราคาข้าวเนี่ยความจริงไม่ใช่เป็นการรับจำนำ
ครับ ครับ ครับ
นะแต่เป็นการไปซื้อนะเป็นฐานะพ่อค้ารายใหญ่ของประเทศเนี่ยที่ไปซื้อสินค้าทำไมถึงไม่เรียกว่ารับจำนำ
ครับ ครับ
ความหมายจำนำยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเรามีนาฬิกาเนี่ยนะฮะราคาสักห้าร้อยบาท
ครับ
อืม
นะฮะถ้าหากเราไปจำนำเนี่ยนะครับเขาให้คุณหกร้อยไหมฮะ
ไม่ถึงอยู่แล้วครับ เดินเดินเข้าโรงรับจำนำเนี่ยถ้าให้หกร้อยโรงรับจำนำก็เจ๊ง
นะฮะ ใช่นะ
อ่า
ครับ
ฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะในเรื่องของการรับจำนำเนี่ยจะต้องต่ำกว่าราคาราคาที่แท้จริง
ครับ
อืม
นะฮะแต่ทีนี้เนี่ยปรากฏว่ารัฐบาลเนี่ยใช้คำว่าไปรับจำนำนะแต่
อืม
ครับ
ปรากฏว่าราคาในท้องตลาดจริงๆเนี่ยนะฮะ
มันไม่ถึง
มันไม่ถึง
ครับ
นะนอกจากไม่ถึงแล้วเนี่ยนะครับยกตัวอย่างเช่นเขาขายได้จริงๆเนี่ยนะอาจจะประมาณสัก เจ็ดพัน บาท
ครับ
อืม
นะแต่ไปเวลาไปซื้อเนี่ย หมื่นห้าพัน เงี้ย
ครับ
นะครับครึ่งต่อครึ่งนะฮะซึ่งไอ้ราคาครึ่งต่อครึ่งเนี่ยการจำนำหมายความว่าในโอกาสข้างหน้าเมื่อมีเงินแล้วราคาดีขึ้นแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะคือเราเมื่อเมื่อเมื่อเรามีเงินเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะเราก็สามารถที่จะเรียกอะไรฮะเอาเงินไปไถ่คืนใช่ไหมฮะ
อืมใช่
ครับ
นะฮะเหล่านี้เป็นต้นเพราะเนื่องจากว่ามันมีส่วนต่างของราคาอยู่แต่ถ้าหากว่านาฬิกาของเราเนี่ยราคา หนึ่งหมื่น นะไปจำนำได้ สองหมื่น เราจะไปเอาเงินคืนไหมฮะเอานาฬิกาคืนไหมฮะ
อืมครับ
มันก็ไม่คืนเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะดังกล่าวเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการจำนำ
เก่าไปเรื่อยๆอืม
ครับ
มันเป็นการรับซื้อจากผู้ซื้อรายใหญ่ของประเทศ
ครับ
ซึ่งตรงนี้แหละนะครับที่ทำให้มันเกิดปัญหาที่บรรดาอาจารย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนิด้ากับอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์รวมทั้งนักศึกษาด้วยเนี่ยนะครับจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคนยื่นหนังสือต่อศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ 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 ครับ
ว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นการกระทำที่ผิดตามมาตรา
ครับครับ
กฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสี่ วงเล็บหนึ่ง
ครับ
นะว่าที่บอกว่ารัฐเนี่ยนะครับไม่ควรที่จะไปทำให้กลไกของตลาดมันเสียหายไปแทรกแซง
อ่าไปแทรกแซง ครับ
ราคาตลาดลักษณะแบบนี้ถือเป็นการแทรกแซงไหมแทรกแซงแน่นอนครับ
อืม ครับ
นะที่ทำให้ราคาตลาดเนี่ยมันเป็นปัญหา
ครับ
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับโอ้โหเยอะแยะตามมาอย่างมหาศาลมาก
ครับ
นะครับประเด็นที่หนึ่งเลยนะครับก็คือว่า ซื้อมาแล้วนี่จะขายให้ใคร
อืมครับ
ในราคาโอเคไม่ต้องมากหรอกครับขอให้ได้ในราคาทุนได้ไหม
ก็ยากแล้ว
มันก็ยากแล้ว
<laughs> เพราะว่าไปรับซื้อมันในราคาที่สูง
ใช่
สูงเป็นสองเท่า
นะฮะ
ครับ
<laughs> เกือบ
เมื่อรับซื้อราคาสูงเนี่ยเวลาไปขายตลาดโลกเนี่ยนะแล้วใครจะซื้อล่ะครับ
อืมครับ
อืม
นะฮะทีนี้พอพอไม่ซื้อเนี่ยหมายความว่าต้องขายในราคาที่มันขาดทุนใช่ไหม
ครับ
นะฮะเมื่อขายในราคาที่ขาดทุนเนี่ยหมายความว่ารัฐเนี่ยจะต้องเอาเงินภาษีของประชาชนเนี่ย
ของพวกเราเนี่ยแหละ
เข้าไปเขาเรียกว่าซับซิไดเนี่ยนะฮะหรือไปเขาเรียก
เข้าไปอุ้มช่วยครับ
ไปอุ้ม ไปอุ้มช่วย
ครับ
นะ ซึ่งในปีหนึ่งหนึ่งเนี่ยนะอย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ยใช้ประมาณสักสี่แสนกว่าล้าน
ครับ อือฮึ
สามแสนกว่ามั้งนะเมื่อปีที่แล้ว
มากมายมหาศาลไม่รู้มันจะ
นะ
ขนาดไหนเลยครับ
สมมุติว่าราคานี้นะฮะหมายความว่ามันจะต้องขาดทุนอย่างน้อยครึ่งหนึ่งใช่ไหม
ครับ
นะฮะอันนี้ในกรณีที่มันขายได้นะฮะ
ถ้าขายได้นะ
ถ้าขายได้
อืมอืม
ครับ
แต่นี้เนี่ยตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งถึงวันนี้นะตั้งแต่ที่มีการเก็บข้าวมาเนี่ย
ครับ อยู่ในสต็อกครับ
นะอยู่ในสต็อกเนี่ย ราคามันเสื่อมราคาลงไหมครับ
โอ้โห มันก็ต้องตามคุณภาพของข้าวที่มันตกลงไป
แน่นอน
อ่าเสร็จแล้วเนี่ยอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าสต็อกข้าวสต็อกข้าวเนี่ยนะครับรัฐบาลบอกว่า
ครับ
สามารถที่จะทำให้มันลดมูลค่าลงไปอีกอย่าง
ครับ
ไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ห้า
ครับ
นั่นหมายความว่าสมมติว่าเวลาไปตรวจเนี่ยรัฐบาลรับได้ถ้าหากว่าน้ำหนักของข้าวเนี่ยมันลดลงตรงนี้เนี่ยมันก่อให้เกิดการทุจริตไหมครับ
ครับ เป็นช่องให้ทุจริตได้เหมือนกัน เพราะว่ามันศูนย์จุดศูนย์ห้า
ฮะ
มันอาจจะจริงๆลดลงไม่ถึง
อืม
เพราะฉะนั้นที่เหลือเราก็สามารถเอาออกมาได้
ครับ
อืม
เขาบอกว่ามันจะหายไปอีกประมาณห้าสิบเอ
ครับ ทั้งหมด่มันประมาณ
อ
ห้าสิบ ล้านตัน
ฮะฮะ
อืม
ก็
มัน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 ก็จะหายไปจำนวนหนึ่ง
ครับ เป็นไหลเป็นเป็นล้าน
อืม
นะ
ล้าน
อืม
เกือบล้านตันอยู่เหมือนกันครับ
ฮะ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือ
ครับ
เนื่องจากรัฐบาลรับได้หมายความว่าคนที่ไปสำรวจเนี่ยก็สำรวจให้มันราคามันต่ำ
อืมครับ
ในใน ในระดับที่รัฐบาลกำหนดว่าไม่หายไปมากกว่านี้กว่านี้
ครับ
นี่ก็หายไปแล้วครับ
อืม
นะฮะหายไปจำนวนหนึ่งแล้วนะครับ เอ่อนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับ บรรดาประเภทโรงสีที่ไม่ได้เข้าโครงการ
โอ้ครับ
อืม
ที่ไม่ใช่เป็นพรรคพวกของรัฐบาล
ครับ
อืม
ทุกวันนี้ปิดตัวกันนาวเลยครับ
อันนี้เลือกปฏิบัติค่อนข้างชัดเจนผมบอก
ใช่
ครับ
นะแล้วแล้วเขาทำมาหากินอะไร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่า ไปรับจ้างกัมพูชาไปรับจ้างเวียดนามไปรับจ้างอินเดีย
ครับ
เพื่อทำขายข้าวให้กับคนให้กับประเทศเหล่านั้น มีความเป็นไปได้สูง
ครับ
เพราะฉะนั้นกลไกในเรื่องของการตลาดคนที่จะไปดำเนินการเนี่ยที่เป็นของประเทศไทยที่เคยเชี่ยวชาญเคยขายให้กับเจ้าโน้นเจ้านี้ของประเทศ
อืม โอ้โห
ครับ
นั้นเจ้านี้มันหายไปเลยนะครับ
no no how ถูกซื้อไปเลยอืม
นะฮะ หายไปเลย
อันนี้คือสาเหตุหลายๆสาเหตุหรือเปล่าที่ทำให้นักวิชาการก็ออกมาเรียกร้องรวมถึงรายล่าสุดที่เป็นข่าวก็คือทางด้านของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อดิตอิสรางกูลซึ่งก็เป็นตัวแทนของทางนิด้าแล้วก็ธรรมศาสตร์ด้วย
นะครับ ครับ
อืม
แต่พอมีนักวิชาการออกไปเรียกร้องซึ่งก็จริงๆถ้าเราวิเคราะห์อย่างที่อาจารย์อนุสรณ์ว่าเนี่ยคือพวกท่านทั้งหลายก็หวังดีต่อประเทศชาติไม่อยากให้ต้องสูญเสีย
ครับ ครับ
งบประมาณตรงนั้นไป
อืม
แต่ทางรัฐบาลหรือว่าทางข้าราชการฝ่ายข้าราชการประจำเนี่ยก็มีการออกมาตอบโต้เหมือนกันบอกว่าเอ๊ะนักวิชาการพวกนี้ว่างเกินไปหรือเปล่าทำไมต้องออกมาทำตรงนี้อาจารย์อาจารย์มองยังไงครับ
อืม
อย่างล่าสุดกรณีของคุณวัชรีวิมุกตายนซึ่ง เป็นท่านเป็นปลัดกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับ ก็ออกมา
คนใหม่
อ่าคนใหม่เลยสดๆ
อืม
อ่า
ร้อนๆเลย
เนี่ยเดี๋ยวเริ่มรับตำแหน่งวันนี้แหละครับ
ครับ
อ่า
วันวันที่หนึ่งตุลาเนี่ยมีท่าทีออกมาเลยบอกว่าเอ๊ะก็เป็นโครงการที่รัฐบาลเดินหน้าทำมาไม่ทราบว่าทางด้านของนักวิชาการนั้นว่างหรือว่ายังไงถึงออกมาแบบนี้อาจารย์มองยังไงครับรัฐบาล
วันที่หนึ่งตุลา
ก็ท่าน
ออกมาตอบโต้ครับ
ปลัดกระทรวงคนใหม่เนี่ยท่านก็ต้องไฟแรงนะคะก็ต้องแสดงให้รัฐบาลเห็นว่าตัวเองเนี่ย
คนใหม่ครับ
เห็นด้วยกับนโยบายของรัฐบาลเต็มที่จะไปขัดแย้งไม่ได้แต่ที่
ถ้าไม่เห็นด้วยจะเป็นปลัดได้เลยครับ
แน่นอน <laughs> ใช่ใช่โชว์ผลงานวันแรกแล้วดิฉันก็คิดว่าท่านเองนะท่านวัชรีเนี่ยก็คงรู้อยู่แก่ใจ
อืมอันนี้โชว์ผลงานวันแรก ครับ ครับ
ว่าอะไรเกิดขึ้นกับประเทศนี้ แต่ว่าท่านจะแสดงความคิดของตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าฟังที่ท่านอาจารย์อนุสรณ์พูดแล้วก็มันก็ละเหี่ยใจนะฮะตรงที่ว่า
ครับ
ด้วยเหตุผลอะไรเราถึงจะไปซื้อของราคาแพง
ครับ
แล้วขาย ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ในราคาทุนหรือจะขาดทุนอีก
อืมครับ
มันด้วยเหตุผลอะไรถ้าเป็นถ้าคนในรัฐบาลนี้ก็เป็นพ่อค้ากันมาทั้งนั้น
ครับ
ก็รู้ว่า เกมของธุรกิจก็คือ ซื้อมาถูกแล้วต้องขายแพง
ครับ
แล้วทำไมเขาถึงมามา reverse คือมาทำในเชิงในทางกลับกันกับประเทศชาติแล้วเอาเงินใครไปซื้อถ้าเขาต้องใช้เงินของตัวเขาเองหรือว่าบริษัทเขาเองเขาจะทำอย่างนี้ไหม
ครับ ครับ
เพราะนั้นอันนี้มันเป็นเป็นอะไรที่ชัดเจนมากว่า รัฐบาล ทำอย่างนี้เพื่ออะไรต้องตอบต้องตอบให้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 คนไทยรับทราบนะว่าเพราะอะไรแล้วก็คนที่อยู่ใน
ครับ
ธุรกิจอื่น
ครับ
หรือแม้แต่เป็นชาวไร่เช่นเดียวกันที่ผลผลิตก็ราคาตกต่ำก็ต้องการตัวอย่างอย่างอย่างที่เขาประคองชาวนาเหมือนกันว่าชาวนาเนี่ยเออเราเราเราจำเขาก็อยากจะจำนำผลผลิตเขาเหมือนกันน่ะ
ครับ ครับ
แล้วอยากได้ในราคาที่ซื้อในราคาสูงกว่าตลาด แล้วแล้วก็ไปขายแล้วรัฐบาลก็ไปขายเองว่าจะไปขาย
คือทางกระทรวงพาณิชย์บอกว่าชาวนาหรือว่าประชาชนที่ได้ประโยชน์จากนโยบายนี้มีมีความเรียกว่าชอบกันทั่วหน้ามันก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าไปเสนอราคาให้เขาสูงมาก
มีใครจะไม่ชอบอ่า สูงมากๆขนาดนี้
คือคือจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ
ๆครับ
คือถ้าดูในระยะสั้นๆเนี่ยนะฮะ ก็จะเกิด คือคือผู้ที่ได้
ครับ
ประมาณหนึ่งเท่าตัวเนี่ยนะจากราคาที่เป็นจริงเนี่ยนะผมก็ชอบฮะ
เป็นอาจารย์ก็ชอบเป็น
นะ
ใช่
ก็ชอบ
ผมเป็นเป็นใครทุกคนก็ชอบ
เป็น เป็นทุกคนก็
อันนี้นี่นี่
ครับ
ชอบ
นี่คือระยะสั้น
สั้น
อืม
นะครับระยะสั้นแต่ทีนี้เนี่ยที่เราเป็นห่วงกันอยู่ก็คือว่าในระยะยาวนะสมมตินะฮะ
มากๆครับ
ว่ารัฐบาลเนี่ย
ครับ
ขายไม่ได้
อืม
อืม
นะฮะหรือขายขาย
ครับ
ข้าวในราคาที่มันต่ำมากๆนะฮะ เขาจะเอาเงินจากไหนครับเงินเนี่ยกู้มาโดยตลอดเลยนะฮะเงินเงิน
ครับ
ของจำนำข้าวในปี ห้าห้าทับห้าหกเนี่ยนะฮะก็จะกู้มาอีกจะใช้เงินอีกประมาณ
ครับ
สี่ สี่จุดหนึ่ง ล้านบาทล้านล้าน
ล้านล้านครับ
อ่าโอ้โห
อ่า นะฮะ ไม่ใช่ สี่จุดหนึ่งอ่า
สี่แสนล้าน
สี่จุดหนึ่ง
แสน
แสนล้าน
ล้านแสน
แสนล้านครับ
นะครับ
ล้านแสนล้าน
ประมาณนั้นนะครับ
ก็ที่ผ่านมาก็ให้ทางธกสออกไปก่อน
โอ้โหเอาเงินที่ไหนเนี่ยเยอะแยะ
นะ เสร็จแล้วเนี่ย คือ คือฟังดูแล้วมันน่าสนใจ
ครับ
นะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็คงจะได้ยินเสียงชาวนาจากหลายจังหวัด
ครับ
นะบอกว่า ได้ใบประทวนมาแล้วนะคือใบไอ้ที่ไปฝากลงสีไว้เนี่ย
ครับ ครับ
แต่ยังไม่ได้เงิน
โอ้
อืม
เวลาเอาเอาใบประทวนเนี่ยไปเบิกกับธกสธกสว่ายังไม่มีเงินรัฐบาลยังไม่โอนมา
ครับ
โอ้โห
อืม
นะครับเหล่านี้เป็นต้นนะฮะ
ครับ
นี่นี่คือปัญหาที่มันจะเกิดขึ้น
ครับ
ทีนี้จากการวิจัยของ ที ดี อาร์ ไอ
ครับ
นะปรากฏว่า
อืม
นะฮะ มี เอ่อ เขาเรียกอะไร
ครับ
เขาบอกว่า เอ่อเงินเนี่ยไปถึงชาวนาจริงๆเนี่ยนะครับประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
โอ้โหอันนี้แสดงว่าเป็น
อืม
นะ
ช่องว่างให้
โอ้โห
การทุจริต
ให้การทุจริตคอร์รัปชันอีกแล้ว
ครับ ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะเพราะฉะนั้นสามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครึ่งหนึ่ง
เนี่ยนะส่วนใหญ่ไปอยู่ที่ไหนอีกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ไหน มันก็อยู่ที่ มันจะมีข้าว
ครับ
ที่ไม่ได้ปลูกในประเทศไทย
อืม
อืม
นะฮะเข้ามา
สวม
โอ้โห
นะมันจะ
สิทธิ์
ครับ
มีสวมสิทธิ์มีอะไรต่างๆนะครับรวมทั้งไอ้ตัวคนที่ควบคุมคุณภาพข้าวเขาเรียกว่าเป็น
อืม อืม
เอ่อ surveyor
อ่า
อืม
นะเพื่อตรวจสอบคุณภาพข้าวเนี่ย
ครับ
อืม
ซึ่ง เราไม่รู้เป็นใครบ้าง
ครับ
นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยบรรดาคนเหล่านี้เนี่ยคือคนที่กำหนดราคา
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
ซึ่งกำหนดราคาตรงนี้เนี่ย ข้าวที่ได้ราคาสูงสุดเนี่ยคือข้าวข้าวหอมมะลิ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์
อืม
ข้าวในสต็อกหาย
ครับ
นะ
อืม
เอาข้าวที่ไม่มีคุณภาพไปแทนเอาข้าวหอมมะลิออกมาขาย
ครับ
อะไรทำนองนี้นะครับอันนี้อันนี้ก็สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้พอจะมีการตรวจสอบก่อนหน้านี้นะ
ครับ
พอจะมีการตรวจสอบขึ้นมาปุ๊บปรากฏว่าโกดังเก็บข้าวเนี่ยโดนไฟไหม้
โอ้โหแหมเหมือนรู้เลย
นะฮะ อันนี้หลายหลายหลายกรณีที่เกิดขึ้นรวมทั้งกรณีของลำไยอยู่ที่ทางทางภาคเหนือด้วย
ครับ ทางเหนือด้วย
อืม
นะฮะ
ครับ
มันมันก็จะเป็นปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้น
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นผลประโยชน์ที่แท้จริงถ้าหากว่าเกิดกับชาวนาจริงๆนะฮะ
ครับ
ครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือก็แล้วแต่หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยเนี่ยนะผมคิดว่าก็ควรจะสนับสนุน
ครับ
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่
อืม
แม้แต่ที่รัฐบาลอ้างก็อาจจะไม่ใช่ด้วยซ้ำในระยะสั้น
อ่า
อืม
คือทั้งระยะยาวนะแน่นอนเห็นตรงกันหมดแล้วว่าไม่มีประโยชน์แล้วก็อาจจะทำให้เกิดโทษทันมหาศาลให้กับเศรษฐกิจประเทศแล้วก็ระบบของการคลังของประเทศระยะสั้นเนี่ยก็ชาวนาก็ได้รับไม่เต็มไม่เต็มหน่วยนะครับ
ครับครับ
ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าเราจะเดินกันต่อไปอย่างไรเพราะอย่างที่บอกว่าล่าสุดเนี่ยทางของฝ่ายของอาจารย์อดิตจากนิด้าเนี่ยไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญแต่ศาลท่านก็ไม่รับจริงๆแล้ววันนี้เราจะมีโฟนอินของรองศาสตราจารย์ดรอดิตอิสรางกูลเหมือนกันจะถามอาจารย์ว่าอาจารย์จะเดินหน้ายังไงต่อแต่ว่าขัดข้องทางเทคนิค
ครับ
อืม
นะครับทางสถานีก็ยังไม่สามารถติดต่ออาจารย์ได้ก็ไม่เป็นไรจะถามมุมมองของอาจารย์สองท่านว่าแล้วแบบนี้ล่าสุดเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญก็มีบอกมาออกว่าก็ไม่รับเพราะว่าไม่ไม่ไม่เข้าข่ายอาจารย์มองว่ากลุ่มนักวิชาการเนี่ยควรจะเคลื่อนไหวยังไงต่อดีครับเพื่อที่จะยุดยับยั้งหรือว่าหยุดยั้งไม่ให้รัฐบาลเดินหน้านโยบายที่จะก่อความเสียหายให้กับประเทศได้
อืม อืม
คือความจริงแล้วมันมีช่องทาง
ครับ
นะความจริงแล้วเนี่ยในส่วนของบรรดาอาจารย์
ครับ
นะฮะจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคนเนี่ยที่ส่งยื่นเนี่ยนะครับ
ครับ
ในแง่ของกระบวนการเนี่ย
ครับ
คือคือคือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับรับพิจารณาในกรณีของ คุณสมบัติของนักการเมืองเรื่องอะไรต่างๆทำนองนี้นะครับปรากฏว่าประเด็นนี้เนี่ยมันไม่เข้าข่าย
อ่าครับ ครับ
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องยื่นผ่าน นะฮะหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อืม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังกล่าวนี้ได้แก่ใครบ้างนะ
ครับ
อืม
ครับอย่างเช่นผู้ตรวจการ
อ่าผู้
นะ
อืม
ตรวจการแผ่นดินครับ
หรือ หรือปปงหรืออะไรต่างๆทำนองนี้นะครับมันมีอยู่ประมาณ
ครับ
สี่ห้า ช่องทางถ้าหากว่าใครได้ไปอ่าน
ครับ
บทความของอาจารย์เจิมศักดิ์เนี่ย
ครับคือขอคิดด้วยคนที่อยู่ใน
นะฮะ ครับ
อืม
แนวหน้าฉบับวันนี้นะ
อืม
ใช่
อืม
ครับอาจารย์เห็นยังไงอาจารย์เจิมศักดิ์บอกว่าก็มีหลากหลายช่องทางเนี่ยที่อยากจะสามารถที่คนที่เป็นนักวิชาการหรือคนผู้คนต่างๆสามารถเข้าไปยื่นได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาลปกครอง
ครับ ครับ
ปปชนะครับหรือว่าที่อาจารย์เจิมศักดิ์ฝากผมมาถามอาจารย์อดิตซึ่งน่าเสียดายวันนี้เราไม่สามารถต่อสายได้เนี่ยนะครับก็คือผ่านทางคตงหรือว่าสตงอาจารย์เจิมศักดิ์เขียนในแนวหน้านะครับวันนี้บอกว่าประชาชนสามารถยื่นเรื่องให้คตงหรือสตงตรวจสอบและดำเนินการเอาผิด ฐานใช้งบประมาณแผ่นดินจำนวนมหาศาลโดยขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญก่อให้เกิดการสูญเสียทางเศรษฐกิจอย่างร้ายแรงทำลายการแข่งขันและกลไกตลาดเพื่อขอให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินฟ้องต่อศาลแพ่งเรียกค่าเสียหายจากผู้กำหนดนโยบายกลับคืนสู่แผ่นดินต่อไปอาจารย์เจิมศักดิ์บอกว่าให้ไปเรียกร้องให้สตงฟ้องศาลแพ่งแล้วก็ไปฟ้องรัฐมนตรีหรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการกำหนดนโยบาย
ครับ ครับ
อาจารย์มองตรงนี้ยังไงครับ
ก็ก็สามารถทำได้นะตามช่องทางต่างๆนะเพียงแต่ว่า
ครับ
ถามว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับไม่รับเนี่ยนะเนื่องจากว่ามันไม่มี
ครับ
ปัญหาหรือเปล่าไม่ใช่ นะเพียงแต่ว่ามันมันผิดช่องทางนะฮะ ถ้าผ่านช่องทางที่มันถูกต้องเนี่ยนะฮะกระบวนการก็สามารถดำเนินการต่อไปได้ซึ่งทางอาจารย์
ครับ ครับ
จากนิด้าท่านหนึ่งซึ่งเป็นนักกฎหมายเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ได้แนะนำแล้วนะครับว่าให้ไปยื่นอยู่ที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน
ครับ ก็เรียกว่าจริงๆมันก็มีหลายช่องแล้วก็เราในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทย
นะครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสาขาอาชีพอะไรเราก็ต้องทำเพื่อเพื่อปกป้องผลประโยชน์ผลประโยชน์ของประเทศเรา
ครับ
อาจารย์มองยังไงครับสรุปแล้วรัฐบาลได้อะไรชาวนาได้อะไรประชาชนคนเสียภาษีอย่างเราได้อะไรแล้วเราควรจะเดินหน้ากันต่อไปยังไงดีครับ
ประเทศชาติไม่ได้อะไรนะคะ
ครับ
ไม่รู้ว่า รัฐบาลคือรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
อาจจะหวังผล ในในการเลือกตั้งครั้งหน้าว่าสิ่งที่เขาทำในวันนี้ก็จะเป็นผลพวงที่ทำให้เขาได้รับเลือกตั้งเข้ามาใหม่
ครับ
ประชาชนไม่ได้อะไรเลยเพราะเราเป็นคนเสียภาษีแล้วต้องการจะได้เงินจำนวนนี้มันมหาศาลมากๆเราอยากจะไปสร้างสาธารณูปโภคที่ดีๆให้กับประเทศชาติเช่นไปสร้างรถไฟ
ครับ ครับ
ที่ที่แก้ปัญหารถติดในขณะนี้แต่ว่า ยังคือคืออยากจะให้รัฐบาลไปทำอย่างอื่น
ครับ
มันไม่มันไม่ดีกับใครเลยก็คงจะดีสำหรับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยที่มองระยะยาวแต่ว่าเป็นการใช้เงินทุนมหาศาลมากๆซึ่งอันนี้มันเป็น
ครับ
ความน่ากลัวมากๆแล้วก็คิดถึงคนในอาชีพอื่นๆซึ่งเขาก็ลำบากเหมือนกันไม่ใช่กลุ่มชาวนากลุ่มเดียวและเป็นการให้ครั้งมโหฬารมากๆนะคะเป็นการเป็นการให้อย่างที่แบบ
ครับ ครับ
ชาวนาที่อยู่ในอาชีพไม่ใช่ชาวนาชาวสวนที่ ทำสวนผลไม้อื่นๆเนี่ยเขาก็คงอยากได้เช่นเดียวกันไม่ว่าจะสวนยางหรือประมง
ครับ
ประมงทางใต้เนี่ยมันตายไปเรียบร้อยแล้วอาจารย์รู้ไหม
ครับ
ประมงทางใต้เมื่อก่อนเราเนี่ยเคยมีชื่อเสียงในเรื่องแบบประมงเนี่ยแบบเป็นประเทศชั้นนำแถวแถวแถวหน้าในการทำประมงทุกวันนี้ประมงอยู่ไม่ได้เพราะว่าราคาน้ำมันแพงและไม่มีใครประกันราคาสัตว์น้ำเพราะนั้นเขาก็อยู่กันไม่ได้เพราะไปดูประมงทางใต้นี่แทบจะแทบจะหายไปมากกว่าครึ่งหนึ่ง
อืมครับ ครับ ครับ อ๋อ เดี๋ยวเกิดรัฐบาลใช้นโยบายจำนำปลาขึ้นมาอีกทำยังไง
อ๋อ
อืม
ครับอาจารย์อาจารย์คิดยังไงครับ
เออทีนี้ทีนี้ผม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 ดูอีกประเด็นหนึ่งเนี่ย
เลือกปฏิบัติอืม
ครับ
นะก็คือว่าความจริงแล้วเนี่ย เอ่อเมื่อกี้เนี่ยเอ่อได้พูดถึงท่านปลัดคนใหม่
ครับ
อืม
นะฮะคุณวัชรีเนี่ยที่บอกว่าตอนนี้นักวิชาการเนี่ยไม่ได้ทำอะไรหรือยังไงนะฮะ
ครับ
อืม
ความจริงแล้วเนี่ยนะในเรื่องการจำนำราคาข้าวเนี่ยบรรดานักวิชาการเนี่ยนะครับได้ดำเนินการติดตามเรื่องนี้และทำวิจัยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาแล้ว
อ๋อครับ
ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็คือทักษิณชินวัตร
ครับ ครับ
อืม
แล้วเราไปพบว่าการจำนำราคาข้าวที่มันเป็นปัญหาเนี่ยนะครับมันเริ่มตั้งแต่ปีนี้ปีปีสี่เจ็ดเป็นต้นมานะครับซึ่งบรรดาผู้ที่ทำวิจัยเนี่ยนะพวกคณาจารย์ต่างๆนักวิชาการต่างๆเนี่ยนะครับได้เสนอต่อรัฐบาลนะ
ครับ ครับ
คุณทักษิณ นะว่าให้ยุติโครงการนี้นะแต่ว่าคุณทักษิณเองเนี่ยนะรัฐบาลในช่วงนั้นเองเนี่ยนะครับก็ยังเดินหน้าต่อไป
ครับ
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆขึ้นมาอย่างมากมายนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ เราคิดว่าเราจะเรียกร้องเนี่ยให้รัฐบาลยกเลิก โครงการนี้
อืม
แล้วให้เขายกเลิกเนี่ยเป็นไปได้ยาก
ครับ เพราะนี่คือเขาเป็นนโยบายหลักที่ตอนนั้นปีห้าสี่ก็ใช้ตอนหาเสียงแถลงนโยบายแล้วก็บอกว่ารัฐบาลพรรค เพื่อไทยนี่ก็บอกมาตลอดว่าดีกว่าประกันราคาประกันรายได้ต่างๆใช้เป็นนโยบายหลักในการหาเสียงเลยอาจารย์มองว่าเขาไม่เลิกแน่
อ่า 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 อ่าหนึ่งหนึ่งก็คือเป็นนโยบายหลักของเขา
ครับ
อันที่สองเนี่ยคือผลประโยชน์ฮะ
โอ้ครับ
ซึ่งเราจะเห็นว่ามันมีกระบวนการคอร์รัปชันต่างๆมากมาย
แล้วก็จำนวน
อืม
นะ
เงินเม็ดเงินมันมหาศาลเย้ายวนเหลือเกิน
มหาศาลมาก
อืม
นะฮะลองคิดดูสินะในปีแรกเนี่ยนะ
ครับ
เอ่อ มันเงินมันหายไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ครับ
อืม
นะฮะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามแสนจุด สามจุดห้า ล้าน
ไม่อยากจะคำนวณเลยครับมัน
อืม
สาม
อืม
มากมายมหาศาล
สาม สามจุดห้า แสนล้าน
ครับ
เป็น
นะครับ เอ่อเงินดังกล่าวเนี่ยไปอยู่อยู่ที่ไหน
เออ
นะฮะ
ครับ
มันก็อยู่ในกลุ่มของพรรคพวก เพื่อนเพื่อนพ้องทั้งหลายเนี่ยแหละครับของผู้ที่มีอำนาจ
ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไปอยู่คนกลุ่มเล็กเล็กกลุ่มเดียว
อืมคนที่
นะเพราะ
เพียงไม่กี่คน
รับซื้ออ่าที่ได้รับ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยยกเลิกโครงการนี้เนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับทุบหม้อข้าวตัวเอง
ครับ แต่ไม่
อืม
นะ
ได้หมายแต่ไม่ได้สนใจผลประโยชน์ของประเทศชาติเลย
เมื่อมีโอกาสฉันก็จะกอบโกย
อืม
นะฮะผมผมคิดว่าในส่วนของที่ผ่านๆมาเนี่ยนักการเมืองที่เร็วๆทั้งหลายมันก็มักจะทำอย่างนี้ทั้งนั้น
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ยากนะเพราะฉะนั้นมีสัญญาณอันหนึ่งของคุณทักษิณ
ครับ
ให้สัมภาษณ์ข้ามประเทศมา
ครับ
ให้โครงการนี้จะไม่หยุดให้เดินหน้าต่อไป
ยังไงก็ต้องเดินหน้า
ก็ต้องเดินหน้าต่อไป
ต่อให้ประเทศนี้จะป่นปี้แหลกเหลวแค่ไหนก็ต้องเดิน
อ่า อ่า เพราะฉะนั้นการที่หยุดได้เนี่ยนะฮะ
ครับ
มันต้องมีคนออกมาคัดค้าน
อืม
ที่มากกว่านี้
ครับ
นอกจากในเรื่องของกฎหมายแล้วนะฮะ
ครับ
อย่างเช่นยื่นหน่วยงานต่างๆถ้าหากว่าหน่วยงานต่างๆยังยังไม่เรียกอะไรอ่ะกลไกยังสามารถดำเนินการต่อไปได้
ครับ ครับ
นะฮะ ก็อาจจะหยุดได้ในกรณีอย่างเช่นในกรณีของคุณสมัครของอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ อันนี้เราก็ต้องไปหวังพึ่งหน่วยงานเช่นไม่ว่าจะเป็นสตงไม่ว่าจะเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินอะไรต่างๆครับ
ถ้าหากว่า ยังเป็น
กลไกยังทำงานอยู่
ข้าราชการของประชาชนอยู่
ครับ ครับ
นะเป็นของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ของ
ของประเทศชาติของพระเจ้าอยู่หัวครับ
ของประเทศชาติอยู่ก็สามารถดำเนินไปได้นะแต่ถ้าหากว่ากลไกมันเหมือนกันกับบางหน่วยงาน
ครับ
นะฮะที่ทำตามการบงการของนักการเมืองแล้วเนี่ยประเทศชาติก็คงจะอยู่รอด
คือถ้ามันเปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสีมาแบบหลายๆหน่วยงานก็หวังยาก
ลำบาก ครับ ครับ
ครับเราได้บทเรียนอะไรครับดรนวลอนงค์จากเรื่องของการรับจำนำข้าวที่รัฐบาลโหมกระหน่ำในการหาเสียงพอได้เป็นรัฐบาลก็เดินหน้าไม่สนอะไรเลย
ได้บทเรียนก็คือว่าเราได้ทำลายกลไกของการส่งออก
ครับ
เราได้ทำลาย แผนการในการที่จะพัฒนาพันธุ์ข้าวให้เป็นพันธุ์ที่ดีเรื่อยๆ เพราะว่าเรารับซื้อไม่อั้น
ครับ
ไม่ดูเรื่องคุณภาพ
ครับ
ไม่จำกัดจำนวน แล้ว ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าเราจะเอาเงินที่ไหนมา มา มารองรับไอ้จำนวนมหาศาล
ครับ
เดี๋ยวนี้คนต่างจังหวัดที่ปลูกยาง ยางแก่แล้วก็ตัด โค่นทิ้งเลยปลูกข้าวแทน
ครับ
เพราะว่ายางมันราคาตก
อืม ครับ
แล้วใครที่มีบ่อน้ำพื้นทั้งหลายพื้นที่ทั้งหลายเอามาปลูกข้าวกันหมดเลย
ปลูกข้าวกันหมด
เพราะว่า
ครับ
ไม่ต้องสนใจว่ามันจะเป็น แล้วไม่ต้องเป็น
ครับ
ไม่ต้องสนใจที่จะปลูกข้าวพันธุ์ดี ปลูกข้าวนาปรัง
เพราะมันไม่มีกลไกตลาดแล้วปัจจุบัน
ใช่
อ่าสาม
นี้
ใช่
สามสี่เดือนมันก็ได้แล้วเพราะนั้นเราได้ทำลายกลไกการส่งออก
กลไกตลาดไม่ทำงาน ครับ
ทำลายกลไกของ ทำลายการแข่งขันของผู้ค้าข้าว
ครับ
ซึ่งรัฐบาลก็ทำตัวเป็นผู้ค้ารายใหญ่ซะเอง ไม่มีใครมีเงินจำนวนมหาศาลที่จะไปซื้อของแพง
ครับ
มาเก็บไว้ในสต็อก
อืม
ขายได้หรือเปล่ายังไม่รู้
ครับ
ขายได้ราคาทุนหรือเปล่ายังไม่รู้ ที่ขายไปส่วนใหญ่ก็จะขายขาดทุน
ครับ
เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลทำร้าย กลไกต่างๆ ไม่ให้มันเดินหน้าไปได้
ครับ
แล้วก็ยังไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศชาติ การที่จะไปแค่นักวิชาการกลุ่มเล็กๆไปไปยื่นหนังสือที่สตงหรือที่ไหน
ครับ
คิดว่ามันน่าจะไม่เพียงพอนะอันนี้มันสำคัญพอๆกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะคะ
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการคลังแต่ว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตของทุกคน
อืมครับ ครับ
เราทุกคนเสียภาษีไม่ไม่ไม่ได้รังเกียจที่จะเสียภาษีนะ
ครับ
ที่จะเอาไปพัฒนาประเทศให้ให้เราได้อยู่
ครับ แต่ไม่ใช่เพื่อให้นักการเมืองเพียงแค่กลุ่มเดียว
นักการเมืองเพื่อที่จะไปสร้างประโยชน์ให้กับตัวเอง
คนบางคน ครับ
แล้วก็ได้รับผลประโยชน์ใน
ครับ
ครับอาจารย์อนุสรณ์ครับสุดท้ายจริงๆเราได้บทเรียนอะไรจากนโยบายแบบอย่างนี้ครับ
การตอบตอบแทน
คือนโยบายนโยบายแบบนี้คือนโยบายในการหาเสียง
ครับ
นะครับ มันคือการช่วงชิงอำนาจรัฐนะ
อืมครับ
ทำอย่างไรก็แล้วแต่ประเทศชาติจะชิบหายอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยนะขอให้ตัวเองเนี่ยกุมอำนาจรัฐ
ครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะเห็นนะนะว่ารัฐบาลเนี่ยการใช้จ่ายการกู้เงินเนี่ยนะครับ
ครับ
มัน
มากมายมหาศาล
มากมายมหาศาลและ ลองคิดดูในประเทศชาติต่อไปในอนาคตเนี่ยนะครับมันจะล่มจมไหม
ครับ อืม
ผมยกตัวอย่างนะอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ข่าวแล้วนะครับอีก สองจุดสอง ล้านล้านที่จะกู้เข้ามานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็จะเป็นหนี้ขึ้นไปเรื่อยๆหนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับทีนี้ประเทศ
ครับ
เราก็จะเคยเห็นตัวอย่างบางประเทศที่มันล่มจมโดยใช้ลักษณะของประชานิยมลักษณะแบบนี้
ครับ
อืม
นะครับซึ่งในกรณีของข้าวเนี่ยมันเป็นแค่ นโยบายอันเดียว
อันเดียวนะ
อืม
นะ
จากหลายๆอัน
จากหลายๆ
อืมอืม
ครับ
อันนะ ปีหนึ่งใช้เงินประมาณ สามสี่ แสนล้าน
ครับ
นะฮะ แล้วมันก็ขาดทุนอยู่จำนวนหนึ่ง เงินขาดทุนได้มาจากไหนเอ่อเงินมาซื้อจากไหนคือเงินกู้
ครับ
นะ ปีต่อไปคือกู้มาอีกกู้มาอีกกู้มาอีก ในระยะยาวคุณจะกู้ได้อย่างไร
เออ
นะฮะ
ครับ
มันก็หนี้กันพันกันมาตลอดนะหนี้ท่วม
ท่วม ครับ ท่วม
ก็โอนไปให้แบงก์ชาติไงคะ โอนจะได้มีสเปซในการกู้เพิ่ม
<laughs> นะ นะ นี่นี่นี่คือปัญหาครับของประเทศซึ่งผม
ครับ ก็เรียกว่าครับสุดท้ายจริงๆเนี่ยบทเรียนที่เราได้เนี่ยคือเราเห็นแล้วว่าบางอย่างเนี่ยมันเหมือนแค่เป็นแค่การโฆษณาชวนเชื่อจริงๆผลกระทบเนี่ยมันรุนแรงแล้วก็เสียหายเกินที่จะรับได้แต่ว่ารัฐบาลก็ยังเดินหน้าดึงดันกันต่อไปคราวหน้าก็คงต้องดูกันดีๆกว่านี้นะครับว่า
อืม ใช่ ครับ
วิเคราะห์กันสักนิดนึงสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านนะครับว่านโยบายต่างๆถ้าทำออกมาจริงๆแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญสองท่านมากนะครับอาจารย์อนุสรณ์ศรีแก้วนะครับคณบดีคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตรวมทั้งดรนวลอนงค์พันมณีนะครับคณบดีวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาละครับรู้ทันประเทศไทยยังไม่จบนะครับช่วงสุดท้ายวันนี้เดี๋ยวจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์แห่งอนาคตที่ในหลายๆประเทศที่พัฒนาแล้วเช่นประเทศญี่ปุ่นเขามีเมื่อไหร่ประเทศไทยเราจะมีบ้างนะครับไว้ติดตามชมช่วงสุดท้ายแต่ว่าช่วงนี้พักสักครู่ครับ